เคล็ดลับทำให้คลิปเป็นคลิปแมสนะคะหรือคลิปปังนะคะ มาดูสองคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะเป็นคลิปที่ลงใน TikTok นะ นี่นะเป็นคลิปเดียวกันเลยนะคะ มาดูคลิปแรกนะคะ ยอดวิวแค่สี่สิบนะ แต่ว่าคลิปที่สองลงเวลาเดียวกันเลยนะ ยอดวิวสองร้อยสิบสี่มาดูนะคะว่า แตกต่างกันยังไงนะ
ตกหลุมรักเธอ หมดทั้ง
อันนี้เป็นคลิปที่
ใฝ่ฝันแต่
ใส่เสียงจากข้างนอกนะคะ เสียงเพลงจากข้างนอกนะคะ แล้วมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปเดียวกันนะ อันนี้เป็น ใช้เสียงจากใน TikTok นะคะ ใช้เสียงจาก TikTok นะ ยอดวิวก็จะพุ่งเลยนะคะ แล้วก็มาดูอีกเทคนิคหนึ่งก็คือให้เราใส่ ข้างหน้าแบบนี้นะเนี่ย หัวข้อข้างหน้าแบบนี้นะคะ TikTok เขาเขาก็จะดันคลิปเราขึ้นมานะ ควรจะใส่คลิป ควรจะใส่เสียงเพลงใน TikTok เสียงเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็เสียงเพลงที่เป็นเทรนวันนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเสียงเพลงข้างนอก TikTok เขาก็จะไม่ดันคลิปเรานะ เคล็ดลับง่ายๆนะสำหรับใครที่ต้องการทำให้คลิปแมสนะคะทำวิธีนี้นะคะ